แสบซ่าแสบสุด
มุกบางกับซันโซสวัสดีฮะซันโซฮะนี่จะมาขโมยไก่ทอดของเจวิน อ้าว อือหือ รสชาติไม่ไหวจะเคลียร์เลยฮะ
อร่อยไหม
ถามทำไม กินข้าวอยู่
ไม่ใช่ รสชาติผัวคนอื่นน่ะ อร่อยไหม
อร่อยสิ ฉันกลืนทั้งตัวเลย
หน่อยอีนี่งั้นจานนี้กูเลี้ยงเอง
ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ